อยู่ต่ำก็ต่ำพี่น้องเอ้ย อยู่สูงเนาะ เดี๋ยวจับโอ้อาหารตกก่อนเลยตัวหนึ่ง นี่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 
อีหยังก็หลุดเลย
มี แบบหน่อยแบบใหญ่เด้อ เนาะ
บ่เห็นเด้อสมอง
แบบหน่อยแบบใหญ่
เบิ่งซ้ายนะ
ใช่
อย่ามันตกบ่เห็นนะเห็นแล้ว โอ้ยพี่น้องเลย เงาอีกดี
นี่พี่น้องไปหา เยื่องแมง จีนูนพี่น้องมึงแมงขนูนบ่เขายังเอิ้น ไปกับ หัวหน้าเพิ่นเนาะ นี่ก็ของนี่เพิ่นว่าใช้แต่ ไอ้ยังเนี่ยเอาไม้ไอ้ยังเนี่ย
ไม่แย่
เพิ่นก็มาเบิ่งเบิ่งอยู่รายละเอียดมัน ลงมาไกลๆได้เลย <laughs> นี่ แล้วแหย่มันจะตกใส่กระป๋องเลยพี่น้อง นี่
ของ มันก็นวลแดงนวลแดงฮะ
นั่นเอง เอาไปเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ ติดตามนำกันพี่น้อง โอ้ถือว่าบรรยากาศมื้อนี้ก็ คือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ลมพัดวีวีอยู่ ใกล้แล้วฮอด ฤดูมันแล้วเนาะ คือเขาว่าแล้วเดือนหาเดือนหกตกกะเดือนหาแปลงไทย อย่าได้ดำหน้าหลาปลายปีบ่ทันเพิ่นผลผลบ่ได้กำไรนั่นแฮงบ่มีพี่น้องเอ้ย เอาโอเคเนาะไปเบิ่งจักหน่อยเฮาไป ติดตามเบิ่ง สิได้หลายส่ำใดหัวหน้าเพิ่นพาไปมื้อนี้ ไปชวนตะเวนพุ่นพี่น้อง <laughs> โอเคเนาะ มันจะอยู่ตาม กกไม้มันกินใบไม้ใบติ๋วบ่ใบติ๋วใบตาวเนาะ อันนี้เนี่ยเลยหัวหน้า
เดี๋ยวเนาะ
เออ ใช่คือบ่ตก
ตรงแล้วตรงแล้ว
นี่นี่ ว้าว ไว้ขี้คร้านไปหาขุดไปขุดกลางเว้นก็ได้เด้อนี่ เลาะขุดเนาะแต่ว่าเรา
เออ
ไปหาเยื่องเอาพี่น้องเอ้ย
กิน
อืม
สบาย ไม่เจอ
เด้พี่น้อง ยามนี้มันไข่เด้ไข่เต็มท้อง
ตัวเก่า อืม
หึตกแล้วบ่
มันตกแล้วจะตกมือทำไม
เออตกจากกระป๋องบ่กระลอง
ไปเนาะ
เป็นไข่เนาะ
ไปตกปากที่เดียว
ตัวนี้หน่อยหน่อยก็ลายพี่น้องมีตะกแตนตะกแตนใช่เลยไปเลยปะจังคือเห็นมียาตัวเดี๋ยวพี่น้องเราก็เห็นคือกันเด้นี่นี่ตัวหน่อยพี่น้องเดี๋ยวตัวนี้ตัวหนึ่งนี่หอยตัวเลนอยู่อันนี้ตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวเนาะนี่เนาะจับนี่โอ้ตัวนี้ตัวนี้ลี่เลยพี่น้องลี่แล้วนี่ไข่เต็มท้องนี่นี่เออได้จักตัวโอ้
อืม
โอ้ไปแล้ว
อืมไปน้องเอ้ย
เขานาเป็นหลายๆตัวขึ้นมาโหมกกเดียวนี่นี่กกกกนี่พี่น้อง
มันเบิดบิน
กินใบใหม่โอ้
เอ๊ะจะกูจังวะจะจักเนาะไป
เห็นบ่
อ่าเห็นแล้ว
เฮ้มันตัวหน่อยเลยพี่น้องตัวไข่เนาะไข่เต็มท้องนี่จุดนี้ตัว
นี่เลย นี่เนาะ
เออจุดนี่โตหรือบ่
โอ้ยบ่ตก
สองตัวนี่ต่ำๆนี่นี่กินใบใบใหม่เนาะใบอ่อน แต่ว่าใบกกตัวใดใบแก่มันจะบ่จับบ่โอ้นี่ถ้าเพิ่นมาแย่เอาจะหน่อยเนาะงานนี่ตัวต่ำๆก็มีพี่น้องเออนี่นี่ต่ำๆนี่
ใบนะ
ไข่เต็มท้องอืมเออเออเออ
เดี๋ยวเอาพี่น้องโอ้ไกลมา
แต่จริงแต่จริงก็จับได้อยู่ <laughs> บ่จริงจริงแย่นี่นี่สองโนสองตัวนี่
เอาทีเดียวเนาะสองตัวเนาะ
อ่านั่นเยี่ยมคักคักอ่าโอเคโอเค
ลงลง
โอ้ต้นนี้ลายเติบเนาะอยู่นี่ยังอีก
อ่า
นี่ยัง
เอออืม
ใช่ไหม
อืม
อืม
ตกลงไปใส่
ฮึยังตกอีกเลย
เดี๋ยวในกอง
อืมคอยนั่นนี่หอยตะเลนอยู่นี่
โอ้ยมันตกมาจากกู
<laughs> เอาเลย
ฮะ มันจะหกโตพี่น้อง
เอามาเบิ่งเบิ่งได้จักตัวเลยโอ้
อืมเนาะ
โอเคเลย
มา
เวลาหกเท้าหกตัวพุ่นไป
ประมาณสิบโต
มีสิบตัวเนาะ
ต้องขุดเมื่อย
<laughs> ต้องบ่ได้แล้วสี่ห้าสิบนี่
ประมาณ
ประมาณนั้นเนาะ
สามสิบปลาย
สามสิบบ่โอเคแล้วแต่ว่ามาบ่ดนได้ประมาณสามสิบมีแต่เพิ่นเนี่ยได้หลายกว่าเพิ่นเห็น
ก่อนก่อนยังจะเนาะ
ได้หลายกลหลายกลเพิ่นนะอยู่ต่ำก็ต่ำพี่น้องเอ้ยอยู่สูงเนาะเดี๋ยวจับโอ้อาหารตกก่อนเลยตัวหนึ่งนี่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 
อีหยังก็ดูดเลย
มีแบบหน่อยแบบใหญ่เด้อเนาะ
เห็นแล้วสำคัญ
แบบหน่อยแบบใหญ่
เบิ่งซ้ายนะ
ใช่
อย่ามันตก
อืม
อืม ลงลง
เออจับใบตอง
โอ้ยพี่น้องเลย เงาอีกดี เอาไปใส่เก็บดีๆดีนี่ จับเบ็ดลง เอาอยู่นี่
โอ้ โอเคพี่น้องครับ
หนึ่ง สองหนึ่งสองสาม อ่ะเอาตัวเลขก่อน
หลายแท้ ต้นนี้นี่กกบกบ่
จ้ะ ตัวที่สองใช่ตัวที่สอง
ต่อไหม
ลืม
ใช่
นี่เนาะ
ต่ำมีบ่
ตัวสองนี่เนาะ นี่
โอ
มัน้บัง
เออ
อันนี้ นี่
สองตัวเลยนะต้นนี้
สองตัวที่สอง ใช่ป่ะตัวนี้มองนี่ นี่คือ
เห็นบ่ เด้เนาะ
อืม
สามตัวเลย
ชัดเจนเลย
สี่ตัวที่สี่
โอเคตัวที่ห้า
ตัวที่ห้านี่นี่นี่
เออ
แม่นะ
ตัวน้อยเอาเลย
น้อย
ตัวน้อยง่ายง่าย
<laughs> สูตรหนึ่งหนึ่งก็ตกแล้ว
เชื่อ
นี่นี่นี่
ตัวนี้ก่อนเนาะ
นี่ นี่ก็ได้ตัวใดก็ได้
เนาะ ตัวนี้กันเนาะ
เออ
อืม
เอาตัวน้อยนี่
เนาะ ตัวใหญ่เลยตัวน้อย
ตัวนี้ ใหญ่ตัว
ตัวที่สี่ก็ อ่ะเรื่องอะไรวะ
เออ
เต็กล็อก ได้ ตัวน้อยเนาะ
โอ้ดี อ่ะตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้
เนาะ
เออ
ตัวน้อยเนาะ
ไม่สูงเกินเหรอ ไม่ยาวเกิน
ไม่สูงเกิน
<laughs> โอ้ โอ้โห
มีกระโหลกนำ
โอ้
ใช่
กูดนี่นะ เอออยู่เถอะ
นี่โน้ยเลย
นี่นี่นี่เออโอ้ย
อืม
มือแย่เดี๋ยวบ่เห็นสายตาบ่ดีไป
เฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย อายุหกสิบ
โอ้ยในนี้สบายแล้วบ่ต้องไปเสียเหือเสียแหงหลาย มันเด้ แย่
ไป
หลายๆแล้วก็เอาลงมาให้ พี่น้องให้ได้เห็น
ลงมา เดี๋ยว
โอ้
โอ้อยู่เทิงสูง อยู่สูงเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวใบนี่มันกำลังอันนั้น โป่งโอ้บักหลายมันอยู่เทิง
อยู่เทิง ว้าว เฮ็ดบ่ได้ ขึ้น หลายโตเด้อ หนึ่งสอง สาม
อยู่ต่ำก็ต่ำพี่น้องเอ้ย อยู่สูงเนาะ เดี๋ยวจับโอ้หาตกก่อนเลยตัวหนึ่ง นี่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 
อีหยังก็ดูดโลก
มี แบบหน่อยแบบใหญ่เด้อ เนาะ
บ่เห็นเด้อสัญญา
แบบหน่อยแบบใหญ่
เบิ่งเบิ่งซ้ายนะ
ใช่
อย่ามันตกบ่เห็นนะเห็นแล้ว
อืม
อืมตกลงลง
เออ จับใบตอง
โอ้ยพี่น้องเลย โอ้ยดี เออไปโตเก็บดีๆดีมือ